สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ จะมา ผัดข้าวครับผม ลูกสาวอยากกินผัดข้าวนะครับเลย จะมาผัดข้าวให้กินนะผม จะมาผัดข้าวกันนะครับ มีอะไรมากครับผม มี กระเทียมนะครับ นี่ครับข้าวนะผม เป็นข้าวผัดนะครับ ธรรมดาธรรมดานะผม ก็ผัดกระเทียมก่อนนะครับผม ผัดกระเทียมก่อนนะครับผม ก็ข้าวใส่เลยนะครับ ผัดแบบบ้านๆนะครับผม บ้านๆนะครับใส่ไข่ นิดนึงนะครับ เป็นสีสัน อันนี้ว่างนะครับผมว่างก็เลยมาผัดข้าวกินกัน เป็นข้าวเที่ยงนะครับ ข้าวเที่ยงนะครับผม ซอสดำนิดนึง นิดเดียวนะครับ เยอะไม่ได้ เสร็จแล้วผมผัดข้าวนะครับ สวัสดีครับ